สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกวันหนึงนะครับที่ได้เผาถ่านอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เราจัดไปทั้งหมด6เตานะครับ ก็มีเบอร์ใหม่ก็คืออันนี้นะครับเบอร์1นะครับ เป็นท่อคู่นะครับ ท่อคู่ไส้คู่นะครับไส้4นิ้วท่อคู่นะครับ จากการเผาช่วงบ่าย 3:45นะครับ 15.45 นะครับ เผาพร้อมกันหมดเลยนะครับเบอร์แรกก็ติดแก๊สภายในครึ่งชั่วโมงนะครับคือสถิติใหม่ตัวนี้เป็นเบอร์ใหม่ที่เราทำให้อากาศมันโฟมากขึ้นนะครับแก๊สติด ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เบอร์2คือ เป็นเบอร์รุ่นแรกๆที่เราทำนะครับแล้วก็จะเก็บไว้เผาถ่านอยู่ ตอนนี้ก็กำลังทำเวลาอยู่นะครับตอนนี้ก็ ผ่านมายัง ไม่1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่วนไส้5นิ้วใส่5นิ้วต่อไปเราก็จะวางแผน ขายตามท้องตลาดนะครับตัวนี้ก็ติดแก๊สภายใน45นาทีครับตัวนี้ติดแก๊สภายใน45นาทีนะครับ เบอร์ที่3คือเป็นเบอร์รุ่นเก่าของเรานะครับเป็นเบอร์ไส้ตัว T นะครับแล้วก็ไส้ตัว L นะครับ2ตัวนี้นะครับ เบอร์4เบอร์5ทับ L นะครับ ก็คือทุกตัว1 2 3 4 5เราหุ้มหมดนะครับ แล้วก็เบอร์ที่เราไม่หุ้มนะครับ อันนี้ก็เผาพร้อมกันนะครับที่วางขายตามท้องตลาดนะครับในนามของ PPK นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเราก็จะมีหุ้มฉนวนบางจุดนะครับเพื่อให้ เผาถ่านให้ได้ถ่านแล้วก็ความร้อนให้ได้นะครับ ก็ยังเดินทางยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับส่วนเบอร์1ก็ยังเดินทางไม่ถึงชั่วโมงนะครับที่จะติดแก๊สนะครับก็มี เบอร์รุ่นใหม่นะครับที่เรามีการปรับแก้ไขสูตรใหม่นะครับแล้วก็ตามที่เราขายตามท้องตลาดอยู่ไส้5นิ้ว ก็ติดแก๊สภายใน45นาทีนะครับส่วนเบอร์ต้นก็คือเบอร์1นะครับติดแก๊สภายในครึ่งชั่วโมงนะครับสถิติที่เราทำกันอยู่นะครับ น้ำส้มควันไม้เราทำได้ทุกเตานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเราได้ทำได้หมดนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ 0817439552 นะครับ ตอนนี้คือเราก็ ทำการทดสอบให้รู้จุดบกพร่องของแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็พัฒนาให้เกิดอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เราก็ เผากันทุกวันทุกวันนี้ก็เราก็ต้องมีการผลิตถ่านนะครับนี่คือถ่านของเราครับ ผลิตถ่าน นะครับเราก็จะเปิดพรุ่งนี้เช้าก็นำไปขายได้เลยนะครับ นี่คือถ่านของเรานะครับ นี่ครับนี่คือตัวที่แก๊สติดแล้วเราก็สบายครับถ่าน ไปข้างล่างก็ไม่มีแล้วนะครับก็ติดแก๊สก็รอเก็บได้พรุ่งนี้นะครับก็ ประหยัดเชื้อเพลิงไปนะครับ เชื้อเพลิงในการเติมนะครับเราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับเพราะน้ำมันควันจะเยอะนะครับแล้วก็เหม็นติดเสื้อผ้า นะครับแล้วก็น้ำมันเดี๋ยวนี้ก็ไปหาซื้อก็หลายบาทด้วยนะครับไม่ใช่ว่าราคาถูกๆนะครับแล้วก็ เกิดควันดำด้วยนะครับแค่เผาถ่านไม้ก็ควันก็เยอะพอแล้วเจอ เจอน้ำมันจีโร่เข้าไปก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ก็น้ำมันจีโร่ก็มีข้อดีนะครับ ช่วยให้ไม่ต้องไปเติมเชื้อเพลิงบ่อยนะครับ จะเป็นระบบการหยดนะครับ แต่ก็ควันก็จะเยอะนะครับ เราเคยใช้มาหมดแล้วนะครับ แต่เราขอ ไม่ใช้นะครับในการเผาถ่านให้กับลูกค้าของเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ